อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมึงไม่ทำตามรัฐธรรมนูญมาตรา 75 176 ชัดเจนนะ
ครับ
มึงจะทำยังไงก็แล้วแต่ไอ้อภิสิทธิ์เวชชาชีวะมึงไม่มีวันที่จะได้รับการอภัยให้คนไทยอย่างผม
อืม
คนอื่นผมไม่รู้ผมไม่ตอบแทนให้ผมชื่อวิวัฒน์นามสกุลวิวัฒน์ตั้งเจริญชัดเจนครับ นายรวนเวชชาชีวะฮะมึงต้องไปเปลี่ยนนามสกุลเวชชาชีวะ
เดี๋ยวแล้วคุณวิวัฒน์คุณวิวัฒน์ คุณวิวัฒน์
ชัดเจนครับผมอ่ะคุณจิมมี่
เดี๋ยวถามหน่อยเดี๋ยวก่อนขอถามนิดแล้วตกลงคุณวิวัฒน์เกลียดคุณอภิสิทธิ์เพราะอะไร
ครับ อภิสิทธิ์เวชชาชีวะ2 เมษายน 49ไม่เคารพพระราชกฤษฎีกาในหลวงชัดเจนครับ
อ๋อคือโกรธที่เขาไม่คือบอยคอตการเลือกตั้งครั้งนั้น
ผมไม่ใช้คำว่าบอยคอตนะไม่เคารพพระราชกฤษฎีกาในหลวงเลยครับ
ครับ ก็คือคิดในประเด็นนั้น
พลเอกสนธิบุญยกลินครับยึดพระราชกฤษฎีกาในหลวงครับชัดเจนครับ
ขอเกลียดเพราะเรื่องนั้นหนึ่งเรื่องแล้วมีเรื่องอื่นอีกไหม
มีทำผิดรัฐธรรมนูญแล้วไม่มีใครดำเนินการฮะพวกแกนนำนปชพรรคเพื่อไทยนะคุณนิ่งเฉยเมื่อไหร่คุณปรากฏตัวที่ไหนผมจะต้องต่อว่าคุณเมื่อนั้น
อ๋อแล้วที่เสื้อแดงเนี่ย เขาบอกว่า
แสดงไม่มีลิขสิทธิ์ครับคนไหนใส่ก็แล้วแต่ทำผิดก็คือผิดครับ
ครับ ไม่ใช่ที่จะมีเสื้อแดงเนี่ยเขาบอกว่าทำไมคือมีคนเขาสงสัยว่าทำไมต้องไปโห่เวลาคุณอภิสิทธิ์ไปปราศัยคนเสื้อแดงเขาก็บอกว่า
เอาก็นี่ไงมันมีตั้งหลายคดีในอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไอ้คนนี้มีหลายคดี
อ๋อคือไม่ชอบเพราะเรื่องนี้นะอ่ะเข้าเรื่องมวยแล้วกันนะเข้าเรื่องมวยเข้าเรื่องมวย
มันทำผิดหลายคดี
ได้ดูไหมมวย
ประเด็นมวยผมไม่ได้ดูแต่ผมดูกีฬายกน้ำหนักอะคุณจิมมี่
เป็นไงบ้างฮะยกน้ำหนัก
ตั้งใจดูเลยนะเพราะว่าโอ้โหกีฬาแต่ละประเภทนี่นะมันมียุทธศาสตร์นะ
ครับ
นี่คือคนที่เป็นเทรนเนอร์ต้องวางแผนยุทธศาสตร์นะ คุณจิมมี่คุณได้ดูไหมผมก็ไม่เคยดูนะผมเพิ่งขึ้นมาดูยกน้ำหนักนะ
ได้ดูครับ ครับ
น้องมายเนี่ยโดนเกาหลีเหนือวาง เขาเรียกวางแผนยุทธศาสตร์อย่างดีเลย เพราะน้องมายเนี่ย ไอ้เกาหลีเหนือนี่ยก104นะ
ครับ
ถ้าน้องมายยก104นะ อาจจะไม่แพ้ น้องมายยก106เนี่ยเกาหลีใต้ไอ้เกาหลีเหนือเนี่ยเขาหัวเราะเลย เพราะคุณดูว่าคุณจิมมี่เกาหลีเหนือยก104นะเหมือนจะไม่ไหวนะ
อ้าวแต่ตอนท้ายเกาหลีเหนือมันไปยก109เลยไม่ใช่เหรอมันถึงชนะเรา
นี่ไงผมจะเรียงลำดับให้ดูว่าทำไมถึงเกาหลีเหนือถึงยก104ทำท่าเหมือนจะไม่ไหว
อ่า ฮะ
เขาหลอกให้ว่าน้องไม้เนี่ยสถิติของเขาเนี่ยไม่ถึง106
อ๋อ อ๋อหลอกให้น้องไมค์ขึ้นน้ำหนักน้อยไปอย่างนี้ใช่ไหม
ให้น้องไม้ตายใจน้องนายขึ้นมาปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ายก106นะ
ครับ
เกาหลีเหนือนี่หวานใจเลยเขาบอกโอ้โหเจ็บมาเลย
แหมนี่มันพูดยากครับคุณวิวัฒน์
ใช่ไหมเพราะคุณทำลายสถิติ106ปั๊บเนี่ยเกาหลีเหนือยก109เลย เห็นไหมน้องไม้ต้องตามนะถ้าไม่ตามเราสู้ไม่ได้พอตามปุ๊บครั้งที่108ใช่ไหม
ตกลงเราแพ้กุศโลบายเกาหลีใช่ไหม
ใช่พอยก 109ผ่านปุ๊บเกาหลีไปร้อยเท่าไหร่110
แม่
112เลยเรียบร้อย
งั้นต่อไปผมจะเลิกดูกายกรรมเปียงยางแล้วโมโห
คงไม่หรอกเนี่ยเราต้องความสามารถเฉพาะตัวนะ
ผมไม่กินแล้วเนื้อย่างเกาหลีกิมจิ บอยคอตโอเคครับคุณวิวัฒน์ขอบพระคุณฮะสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
คือน้องใหม่บอกสถิติเขาเนี่ย106นะคุณผู้ชมแล้วที่ ไม่ได้เหรียญนี่ก็ถือว่าสถิติดีมากนะขยับขึ้นไปแล้วตั้งเยอะจำตัวเลขไม่ได้แล้วฮะ แหมนะ ก็ไม่เป็นไรครับเอาใจช่วยกันครับแต่ที่เป็นห่วงคืออยากให้เอาใจช่วยอย่างน้องฟ้าคนแรกนะฮะที่ยกแล้วเจ็บ นะแล้วด้วยสปิริตต้องมายกอีก2ครั้งเนี่ยมันก็เราดูครั้งแรกเขารู้สึกแล้วว่าเขาเจ็บนะ แต่ว่ามันก็ไม่แน่นะอย่างตอนที่น้องมาเขายกครั้งที่2ไม่ขึ้นนะพอครั้งที่3เนี่ยเราก็รู้สึกเสียวกันนะไอ้ท่า clean and jerk เนี่ยกลัวเขาจะยกไม่ขึ้นเฮ้ยแต่เขาก็ยกขึ้นนะครับ ก็สนุกดีนะฮะยกน้ำหนัก ดูเป็นกีฬาที่แข่งกันแค่นี้ แข่งกันแค่ใครยกขึ้น ยกขึ้นสมัยผมเด็กๆเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกฮะว่าเขาแข่งเนี่ยเพราะดูที่น้ำหนักใครมากกว่าผมนึกว่ายกเสร็จแล้วใครวางลงได้นิ่มกว่าคนนั้นได้เหรียญทองอ๋อจริงๆไม่ใช่ ใครยกได้น้ำหนักมากกว่าและกรรมการกดผ่านแล้ววางแรงๆก็ได้ไม่เป็นไร ตอนเด็กๆไม่รู้ครับเอามาเรื่องนี้หน่อยเรื่องคุณอภิสิทธิ์ ให้ดูอีกที แกใส่เสื้อแดงทำฮือฮา ครับนี่ อภิสิทธิ์ทำฮือฮาสวมเสื้อแดงขึ้นเวทีปราศัยเดินหน้าผ่าความจริง คุณอภิสิทธิ์เขาบอกอย่างนี้เขาบอกว่าการที่ตนใส่เสื้อแดงเพราะสีแดงอยู่ในธงชาติไม่ใช่สีของคนคนเดียวและตนจะใส่สีแดงเพราะเป็นสิทธิ์ของตน พวกคุณไม่ต้องมาต่อว่าเรื่องนี้ถือเป็นสิทธิเสรีภาพไม่ต้องมาขัดขวางคนอื่น สิ่งสำคัญกว่านั้นตนตั้งใจใส่สีแดงเพื่อบอกกับคนที่อ้างตัวว่าเป็นคนเสื้อแดงและอ้างว่ามีอุดมการณ์ คุณต้องใส่เสื้อแดงแบบเดียวคือมีข้อความหยุดปองดองจอมปลอมล้างผิดกฎโกงเท่านั้นแต่ถ้าคุณใส่เสื้อแดงและไม่ยอมเรียกร้องหยุดปองดองและความยุติธรรมก็ไม่มีความหมายอะไรนอกจากเป็นขี้ข้าทักษิณ จัดเต็มจัดหนักครับ ยังไม่เห็นอีกฝั่งหนึ่งออกมาว่าอย่างไรเพราะว่าเพิ่งปราศัยไปเมื่อวาน นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กล็อบอุบลราชธานีนะฮะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ขอแสดงความคิดเห็นนะครับ
ครับผมเชิญฮะ
เมื่อกี้ คุณวิวัฒน์กำลังด่าตัวเองอยู่หรือเปล่า
ครับยังไงครับ
เพราะว่าเขารู้สึกว่าจะกำลังจะทำผิดกฎหมายตัวเองเพราะว่าการดูหมิ่นการพูดเขาไอ้อย่างนั้นไอ้อย่างนี้เนี่ยผมคิดว่ามันผิดกฎหมาย
ครับ
อันนี้ไม่ได้บอกว่าคุณอภิสิทธิ์จะถูกหรือไม่นะครับ
ครับ
แต่ว่าความแสดงความคิดเห็นด้วยความสุภาพด้วยการให้เกียรติคนอื่นเป็นสิ่งสำคัญด้วย
ครับ
โดยเฉพาะในรายการนี้เพราะมันสื่อแสดงถึงความพัฒนาการทางประชาธิปไตยด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนผมขอแสดงความคิดเห็นว่ากรณีที่โจรใต้ยิงนะฮะ จริงๆกองทัพไม่ต้องมีการมาห้ามปรามที่จะไม่ให้มีการเผยแพร่ครับ
ครับ
เพราะว่าทุกคนต้องทำงานด้วยความโปร่งใส ทีนี้ผมเห็นเนี่ยทหารเนี่ยไม่มีอะไรเลยเป็นมอเตอร์ไซค์แล้วขับแล้วขี่กันมาเป็นเดินสายเป็นการล่อเป้าเลยฮะ
ครับ
จริงๆไม่ต้องมายิงอย่างอุกอาจนะฮะซุ่มยิงก็สามารถทำร้ายได้เลย ในเมืองไทยของเราเนี่ยการให้การปูนบำเหน็จเนี่ยผมคิดว่าไปหาอุปกรณ์ไปหาอาวุธ
อืม
ไปจัดการวางแผน
ครับ
เอาเงินพวกนั้นเนี่ยไปดำเนินการวางแผนดีกว่ามาให้บำเหน็จเวลาที่เขาตายหรือว่าสูญเสียแล้วดีกว่านะครับ
เออฮะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีจุดอ่อนมากเลยฮะอันนี้ผมก็ไม่ใช่ทหารนะฮะแต่พอดูแล้วเนี่ยมอไซค์
ครับ
ขับขี่กันมาแล้วไม่ได้มีการระวังหลังระวังหน้าเลย แล้วก็ผู้ร้ายเนี่ยโอ้โหมีการวางแผนกันเป็นขั้นเป็นตอนอย่างดีมาก
อืม ครับ
นะฮะทั้งที่เราบอกว่าเรามีกำลังเหนือกว่าเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่นะดูแล้วเนี่ย
ครับ อืม
ผมคิดว่ามีการปล่อยปละละเลยกันมากเลย
ครับ
ฮะจึงอยากให้มีการที่ก็ได้ว่ายุทธศาสตร์มีไหม
อืม
การล่อมาแบบนี้แล้วจัดการผู้ร้ายเลยเนี่ยมีไหมในการวางแผนก็คิดนะครับแต่ว่าทำไมมันก็มีเหตุรายวันอยู่เป็นประจำ ก็ให้กำลังใจนะครับไม่ว่าอะไรส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่องของ
ครับ
มวย
มวยฮะ
ผมคิดว่าค้านสายตาอยู่นิดนึงนะฮะนิดนึงเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นหมัดดิบอะไรเนี่ยผมคิดว่าสายลมก็โอเคนะฮะ
นิดนึงฮะ ครับ
ก็โอเคอาจจะเป็นเพราะคนไทยหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าผมคิดว่าเขาน่าจะมี เขาน่าจะชนะ
อ่ะแล้วคุณก๊อฟอยากให้มันโชว์คะแนนหรือไม่โชว์คะแนนฮะ
ผมอยากให้โชว์คะแนนครับนี่เป็นส่วนหนึ่งที่กรรมการเองเนี่ยผมจับจุดได้ว่ากรรมการเขาไม่ต้องการที่จะให้ประชาชนทั่วโลกเนี่ยมีการประท้วงได้
ครับ อ๋ออ่า
เพราะว่าถ้าคนเห็นทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นหรือมันจะอยู่อะไรยังไงเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามาตรฐานไหนเนี่ยที่กรรมการจะให้หรือไม่ให้ถูกไหมฮะ
ครับ อือฮึ
อันนี้กว่าจะรอประกาศตั้งนานอ้าวไม่รู้ว่าคะแนนดิบหรือคะแนน ที่เป็นทางการเป็นยังไงเราก็ไม่ทราบเราก็ไม่รู้
ครับ
นะฮะเพราะว่าคนดูมวยเนี่ยไม่ได้เป็นกรรมการดูเป็นนะฮะคนทั้งโลกเขาก็ดูเป็นว่าอ่ะลูกอย่างนี้ได้ไหมอ่ะลูกอย่างนี้ไม่ได้ไหมผมคิดว่ากรรมการกระทำอย่างนี้เพื่อปกปิดความผิดพลาดซึ่งเกิดการให้คะแนนของตำรวจนั่นเอง
อ่า อืมอืม
นี่แหละฮะ
ครับผมนะก็เสียดายนะครับเนาะ
ก็เสียดายครับผมก็สงสารเขานะเขาก็เหมือนเขามั่นใจนะฮะดูไหมฮะ
คุณสมรักจะบอกโง่เฮงดีเลยฮะ
สมรักผมคิดว่าไม่น่าเอามาพากย์ครับขอโทษนะ
ไม่ได้มากๆครับ
เพราะว่าสมรักทำให้การดูมวยนั้นเสื่อมเสีย อะไรกับ ผมเรียกว่าสุนทรีทางการดูมวยเพราะว่าเขาเชียร์จนเราไม่รู้ว่าจะดุลพิษว่าจะดูมวยยังไงแล้วอ่ะ
ใช่ จนเรารู้สึกว่ามันชนะจริงๆหรือเปล่า
จนเราคิดว่าเฮ้ยตกลงนี่เรากำลังแข่งกับตัวเองยิงชกกับลมหรือเปล่ามีแต่ได้คะแนนอย่างเดียวเลย
โอเคครับคุณก๊อฟขอบพระคุณนะสวัสดีครับครับ
ขอบคุณมากนะครับคุณจิบบี้
คุณสมรักนี่ก็ฮาๆนะครับคุณผู้ชมฮะคิดเห็นแตกต่างกันได้คือปกติเขาก็จะว่ากันธรรมดาแต่แบบก็ที่อย่างที่คุณก๊อฟบอกอะเราก็นั่งดูแล้วนะเหมือนเราจะชนะ <laughs> และแกก็เลี้ยวเข้าเรื่องโง่เฮงตลอด ตกลงนักมวยนี่มันดูที่การซ้อมหรือดูที่โง่เฮงฮะโอ้โห แล้วพอแพ้นี่แหมนะสำลักน้ำก็เป็นแถบผมจะสำลักน้ำเลย คือไอ้มวยสากลสมัครเล่นเนี่ยเขานั่งกัน3คนนะกรรมการนะแล้วเขาต้องกดพร้อมกันนะคุณผู้ชมคะแนนมันถึงจะขึ้น1คะแนนบางทีเราดูนี่มันโป้งเต็มๆนะเฮ้ยทำไมมันไม่ขึ้นเวลาที่คะแนนมันโชว์คะแนนนะฮะ คืออ๋อเลยรู้ว่าอ๋อมันนั่งอยู่3คนต้องกดพร้อมกัน นะครับแล้วบางคนนี่มันอาจจะ มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรดีนะ ยัดเข้าไปในท้องแล้วว่าทำให้นิ้วมันกดไม่ลง <laughs> ทำให้นิ้วมันกดไม่ลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วนะครับไม่ว่าจะแข่งอะไรก็ตามในโลกนี้ฮะ คนก็ยังคงต้องเป็นกรรมการอยู่ เมื่อคนเป็นกรรมการ คนก็จะต้อง มีความเที่ยงตรงและยุติธรรม สวัสดีครับคุยสายดีกว่า คุณ
สวัสดีค่ะคุณจิมมี่
อ้อยชลบุรีเชิญฮะ
ค่ะ เออ อยากจะ วันนั้นดูที่ทหารโดนยิงอะนะคะ
ครับ
ดูแล้วเศร้าใจมากๆเลยนะคะ
อืม
อยากให้ผบ.ทบ.หรือรัฐบาลนะคะ
ครับ
ช่วยดูแลทหารทางภาคใต้ด้วยนะคะ ดูแล้วก็ไม่ได้ดูดำดูดีไม่ได้รู้เลยว่า เนี่ยเขาไปเสี่ยงชีวิตขนาดไหนนะคะ
ครับ
เสียเปรียบเขาเยอะเลยดูแล้วเนี่ย มัน มอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ยมันก็รู้กันอยู่แล้วนะคะว่าน่าจะให้
ครับ
ยานพาหนะอะไรที่มัน ที่จะหลบหลีกได้นะคะ อย่างนี้มัน แม้แต่จะหนียังหนีไม่ได้เลย
มันจ่อเลยครับ
อย่าว่าแต่ อะไรเลยนะคะ
ครับ
ละหลวมมากเลยอ่ะทางรัฐบาลน่าจะจัดหาอะไรที่มันดีกว่านี้นะ น่าสงสารมากๆเลยอ่ะมันเหมือนกับ ดูแล้วน้ำตาไหลจริงๆ
นะฮะก็ต้องเอาใจช่วย
สะท้อนใจเลยนะว่า
ครับ
ทางทหารชั้นผู้ใหญ่ของเราเนี่ยไม่ได้ดูแลทหารชั้นผู้น้อยเลยนะทั้งที่เขาไปเสี่ยงต่อชีวิต แล้วพวก เด็กๆพวกนี้นะคะ
ครับ
อายุกันก็ไม่เท่าไหร่เลยนะ20 กว่าๆกันทั้งนั้นเลยที่เสียชีวิตไปนะคะ
ก็เป็นพลทหารที่เพิ่งถูกเกณฑ์นะครับก็อายุนิดเดียวฮะท่านเสียชีวิตค่รับ
ใช แล้วเอาไปทำหน้าที่อย่างนี้ซึ่งมันเสี่ยงมากๆเลยนะ ไม่ได้ป้องกันอะไรกันเลยลองดูที่มาเนี่ยเสียเปรียบมากๆเพราะมันต้องป้องกันตัวเอง เพราะที่ภาคใต้มันมีแต่ สวนยางใช่ไหมฮะเป็นก็ที่ที่เปลี่ยวๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ครับ
ดูแล้วมาไม่ได้ดูแลทหาร ชั้นผู้น้อยเลย ดูคนที่ผบ.ทบ.ท่านก็อยู่ใน กรุงเทพนะฮะ มันก็พูดขึ้นไปเรื่อยเจื่อยอ่ะ มันเสร็จแล้วนี่ก็ออกมาพูดว่า ไม่เป็นไรทหาร ยังคงมั่นคง
ครับ
ดีอยู่ นะฮะแต่ไม่ได้รู้เลยเหรอคะว่านั่นเขาไปเสี่ยงกับชีวิตขนาดไหนเพื่อให้พวกท่านมายืน คุยกันอยู่แบบนี้นะ
ครับ
ดูแล้ว ไม่ไหวเลยนะ ช่วยดูกันหน่อยนะไม่ไปทำกันอย่างอื่นเลยนะคะเนี่ยตรงเนี้ยฝ่ายความมั่นคงหรืออะไรเนี่ยช่วยดูกันหน่อยนะคะลูกหลานของเรานะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็เรื่องเมื่อคืนนี้ดูนะคะดูบอลดูไม่ใช่
มวยอะ
ดูมวยนะคะ
ครับ
ดูมวยก็ดูอยู่นะ ก็เป็นคนชอบกีฬามวยนี่ก็ชอบนะ
ครับ
ก็ดูว่า เอ๊ะมันก็สูสีนะเมื่อคืนเนี่ยดูแล้วมันดูแล้วมันก็สูสี
อืมฮะ
ของเรานี่มาทำคะแนน รู้สึกมาทำตอนยกสุดท้ายเนี่ยเยอะหน่อยนะคะ
ครับ
ชกท้องเยอะนะคะ
อืม
ก็ดูแล้วเหมือนจะมั่นใจนะว่าทางเราก็ ชนะมันต้องชนะดูแล้วมันต้องชนะ
มันเลยเสียดายนะครับเนาะ แม่
ฮ่า
น่าจะชนะ
โอ้ก็ยกมือแล้วทำไมเขาคงจะคุยกันนานเหมือนกันนะคะกรรมการ เพราะว่านานมากเลยกว่าจะชูมือ
<laughs> ใช่ฮะ
ฮะเอ๊ะทำไมเราก็รอใจตุ้มตุ้มต้อมต้อมเอ๊ะเมื่อไหร่เขาจะชูมือสักทีนะคะคงจะคุยกันอยู่นานเหมือนกันเพราะว่าคะแนนมัน เท่ากันเลยอะนะคะ
ครับผม
ใช่ไหมคะ คุณจิมมี่ดูป่ะ
โอเคครับคุณอ้อยขอบพระคุณนะครับคุณอ้อยสวัสดีฮะสวัสดีครับ เรื่องภาคใต้เนี่ยคุณผู้ชม